ฟานเพอร์ซี่ชี้ยอมจ่ายเงินเพื่อจะมาดูมาเน่เล่นเกมนี้ ฟามินโญฮีโร่หงตัดเกรดแข้ง Liverpool เกมบุกสอยอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม หนักหรือไม่ครอปเผยการบาดเจ็บของมาเน่ ปูด Liverpool เล็งไว้เสริมทัพแก้ขัดฟันไน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางโรบิน ฟานเพอร์ซี่ได้ผมอดีตกองหน้าของทาง Manchester United เผยมีความสุขและก็พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อที่จะได้ดูซาดิโอมาเน่คนนี้เล่นนั่นเอง โดยจะยิงทีมชาติเซเนกัลอยู่ในสนาม 60 นาทีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทาง Liverpool บุกชนะอาแจ็คไป 1-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาและก็มีส่วนสำคัญในการได้ประตูชัยของทีมที่เจ้าตัวนั้นเป็นคนสับไกล ยิงฉลับแม้บอลจะไม่ได้เข้ากรอบแต่ก็ทำให้นิโคลัส ตายาฟิโกเสียท่ากลายเป็นสกัดเข้าประตูตัวเองไปซะ โดยทางฟานเพอร์ซี่ชื่นชมมาเน่อย่างมากนะฮะและก็เผยมาว่ามีความสุขนะที่ได้ดูมาเน่คนนี้เล่นพร้อมบอกด้วยว่านี่คือนักเตะที่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อให้ดู สำหรับผมแล้วในช่วง1ชั่วโมงแรกนั้นเป็นอะไรที่สนุกมากเลยที่ได้ดูมาเน่คนนี้ การเคลื่อนไหวของเขาการเล่นบอลของเขาการเชื่อมโยงการเล่นผมยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้ดูเขาเล่นเขาคือสุดยอดนักเตะที่ดูได้ดีเลยทีเดียว หงส์แดง Liverpool เปิดหัวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ด้วยชัยชนะแต่ก็เป็นการคว้าชัยที่ได้มาแบบทุลักทุเลสุดๆหลังบุกเชือดอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไป 1-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาจากการทำเข้าประตูตนเองของนิโคลัส ตายาฟิโกซึ่งต้องบอกเลยว่าหากมองที่รูปเกมนั้นถือว่าเป็นวันที่เล่นได้น่าผิดหวังโดยเฉพาะแนวรุกที่ขาดประสิทธิภาพนะฮะแต่ทางตรงกันข้ามแนวรับเล่นกันได้แข็งแกร่งที่สุดโดยเฉพาะฟาบินโญที่ไม่ทำให้สาวกเดอะค็อปนั้นผิดหวัง กับการรับบทเซนเตอร์แบ็กจำเป็นและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจเกนคอปในแมตช์นี้ เริ่มจากคนที่1กันก่อนก็แล้วกันอาเดรียนเล่นชวนเสียวตั้งแต่ต้นเกมไม่ว่าจะเป็นการออกมากักจังหวะกับทางโกเมสหรือแต่บอลจากหน้าปากประตูไปโดนตัวผู้เล่นเจ้าถิ่นแต่ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมกับจังหวะเซฟลูกยิงระยะเผาขนของควินซี่โปรเมสและครึ่งหลังก็มีช็อตเซฟลูกยิงของโปรเมสอีกครั้งได้ไป7คะแนน เทรนเซเดอร์อาร์โนไม่ค่อยมีโอกาสได้เติมเกมรุกเท่าที่ควรนักแต่นั่นก็เพราะว่านัดนี้เน้นเกมรับเป็นหลักซึ่งก็ทำได้โอเคเลยทีเดียวได้ไป 6.5 คะแนน ฟาบินโญทำผลงานได้อย่างสุดยอดเป็นอย่างมากเลยนะกับการรับบทประกันหลังตัวกลางช่วยทีมเล่นเกมรับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินหรือกลางอากาศโดยเฉพาะจังหวะสำคัญในนาทีที่ 44 นะฮะที่ช่วยเคลียร์บอลจากริมเส้นประตูซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งช็อตที่สามารถซื้อขาดเกมนี้ได้เลยนะได้ไป 9 คะแนน โจโกเมสจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับทางฟาบินโญได้อย่างแข็งแกร่งในเกมนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเคลียร์บอลทั้ง 10 ครั้ง ซึ่งมากสุดในสนาม และการรับมือกับลูกโด่งได้ไป 8 คะแนน แอนดี้ โรเบอร์สันเป็นอีกคนในแนวรับที่เล่นได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะการช่วยเติมเกมรุก ซึ่งเจ้าตัวก็มีพลังงานวิ่งขึ้นลงได้ทั้งเกม แถมไม่เป็นจุดอ่อนในเกมรับอีกต่างหาก ได้ไป 8 คะแนน จอร์จินโญ่ ไวนาดุม อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายนัก แต่ทำงานหนักในแดนกลาง แถมมีโอกาสลุ้นทำประตู 1-2 ครั้ง ได้ไป 7 คะแนน เคอร์ติส โจนได้รับโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ก็ยังไม่ดีพอถ้าผมสำหรับเกมระดับสูงแบบนี้ ซึ่งก็ต้องพัฒนากันต่อไป ได้ไป 5 คะแนน เชมมิเนอร์ แม้ทำเสียบอลแดนกลางจนเกือบเสียประตูในช่วงท้ายครึ่งแรก แต่โดยรวมนั้นช่วยทีมได้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องการปะทะที่เจ้าตัวชนะแท็กเกิลถึง 6 ครั้ง ซึ่งมากสุดในสนามในเกมนี้ ได้ไป 7.5 คะแนน Mohamed Salah ได้บอลสวนกลับเร็วเป็นระยะนะฮะในช่วงครึ่งแรก แต่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน และทั้งเกมก็มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแค่หนเดียวเท่านั้น ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ได้ไป 6 คะแนน ซาดิโอ มาเน่โดดเด่นสุดในแนวรุกโดยเฉพาะช่วงครึ่งแรก ซึ่งจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ 1-0 นั้น ก็ต้องยกเครดิตให้กับเจ้าตัวโชว์พริ้วไหวนะฮะ เข้ามายิงบอลเข้าตรงกลาง ก่อนที่ทางนิโคลัส ตายาฟิโกสกัดพลาดเข้าประตูตนเอง ได้ไป 7 คะแนน โรเบโต ฟิมิโนแม้ช่วงท้ายครึ่งแรกมีโอกาสได้โขกไปตรงตัวอองเดโอนาน่า แต่โดยรวมแล้วมีส่วนร่วมกับเกมน้อยมาก ถือว่าเป็นช่วงขาลงสำหรับเจ้าบ๊อบบี้คนนี้ ได้ไป 5 คะแนน ส่วนตัวสำรองที่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ จอแดน ฮันเดอร์สันลงมาแทนโจน ลงมาเติมเต็มจุดอ่อนที่โจนฝากเอาไว้ได้ดีนะฮะ แถมมีความมั่นใจในการเล่นได้ไป 7 คะแนน ทาคุมิ มินามิโนะลงมาแทนมาเน่ มีส่วนร่วมกับเกมไม่น้อยขยันวิ่ง และก็มียิงไกลได้ลุ้น 1 ครั้ง ได้ไป 6.5 คะแนน ชนันชากิรีไม่ค่อยมีบทบาทมากมายนัก ลงมาแทนซาร่านะฮะ ได้ไป 5.5 คะแนน ดิโก้โชต้าลงมาแทนฟิมิโน่ครองบอลได้ดี และก็มีการสร้างสรรค์เพลย์สวยๆให้เห็นอยู่หลายครั้ง ได้ไป 6.5 คะแนน ริสวิลเลียมแทนมิเนอร์ คนนี้ไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะลงมาก็หมดเวลาพอดีครับ หลังจากที่ทางซาดิโอมาเน่ปีกของ Liverpool มีช็อตเอาถุงน้ำแข็งประคบขาจนทำให้สาวกหงแดงนั้น กลัวว่าเขาเนี่ยจะเจ็บหนัก ล่าสุดเจเกนคอปก็บอกเองว่าช่วงที่ผ่านมามาเน่คนนี้มีอาการฟกช้ำนิดหน่อย และก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงมากมายสักเท่าไหร่นัก พร้อมบอกว่าที่เปลี่ยนเคอร์ติสโจนออกจากสนามในช่วงพักครึ่งนั้น มันเป็นแผนที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้ว โดยทางเจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้เปิดเผยมาว่าซาดิโอมาเน่ปีกคนเก่งของทีมไม่ได้มีอาการบาดเจ็บร้ายแรงแต่อย่างใด โดยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนัดที่ทาง Liverpool นั้นบุกไปชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป 1-0 เมื่อวันพุธที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมากล้องจับภาพได้ว่ามาเน่คนนี้เอาถุงน้ำแข็งมาประคบตรงขาหลังจากที่โดนเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ 60 ซึ่งมันก็ทำให้เดอะครอปนั้นหลายคนกลัวว่าแข้งชาวเซเนกัลคนนี้จะรับอาการบาดเจ็บจนต้องพักนาน ซึ่งซาดิโอมาเน่มีการฟกช้ำต้นขานิดหน่อยมาสักพักหนึ่งแล้วและก็กำลังรักษาตรงจุดนั้นอยู่ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยยังปวดอยู่แต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะตอนที่เขาไม่ได้เล่นเขาก็จะเอาน้ำแข็งมาประคบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว กุนซือชาวเยอรมันคนนี้เสริมเพิ่มเติมอีกว่าที่เปลี่ยนทางเคอร์ติสโจนปีกดาวรุ่งกับทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันในตอนพักครึ่งนั้นมันเป็นแผนที่วางเอาไว้อยู่แล้วเพราะคิดว่าเอาไว้ตั้งแต่ก่อนจะลงเล่นมาว่าจะให้แฮนเดอร์สันคนนี้ลงเล่นในครึ่งหลังซึ่งกรณีของเคอร์ติสนั้นมันเป็นการทำตามแท็กติกทีมแพทย์บอกกับเราว่าเฮโดคนนี้ลงเป็นตัวจริงไม่ไหวและน่าจะพอเล่นได้ประมาณ 45 นาทีนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้แฮนโดคนนี้ถูกเปลี่ยนลงไปเล่นเราอยากจะได้นักเตะที่มีประสบการณ์ลงไปช่วยทีมเราถึงอยากจะได้แผงกองกลางเป็นชุดที่เคยเล่นร่วมกันมาบ้างแล้วมันเป็นสิ่งที่ช่วยในเกมนี้แบบได้เป็นอย่างดี สื่อผู้ดีตีข่าวมาว่า Liverpool นั้นหวนกลับมาสนใจเบนไวท์ได้รับจอมแกร่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนื่องจากจำเป็นต้องหากองหลังคนใหม่เข้ามาเติมเต็มการขาดหายไปของเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่เจ็บหนักต้องพักนานหลายเดือนโดยคาดกันว่าหงส์แดง Liverpool นั้นจะยื่นข้อเสนอก้อนโตให้กับเดอะซีเกิลในช่วงพ่อค้าแข้งในฤดูกาลหน้าหนาวนี้ โดย Liverpool นั้นสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะทุ่มเงินเพื่อจะซื้อเบนไวท์ปราการหลังฝีเท้าดีจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 ช่วงเดือนมกราคมปีหน้าจากการรายงานของสื่อจอมแฉ สื่อผู้ดีอังกฤษ จากกรณีที่ทางเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หัวเข่าจากการโดนเจอแดนพิกฟอร์ดนายทวารเอเวอร์ตันพุ่งเสียบในเกมเบอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยมีการคาดการณ์กันว่านักเตะอาจจะต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนกันเลยทีเดียว โดยด้วยเหตุนี้ทีมของกุนซือเจเกนคล็อปนั้นจำเป็นจะต้องหากองหลังคนใหม่มาร่วมทีมนะฮะ เพราะในเวลานี้พวกเขามีเซนเตอร์แบ็กที่มีประสบการณ์เพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ได้แก่โจโกเมสกับโชเอลมาติฟ ส่วนที่เหลือเซฟฟันเดอร์เบิร์ก ริฟวิลเลียม และก็นาธาเนียลฟิลิปยังคงเป็นดาวรุ่งที่ต้องพัฒนากันอีกเยอะ ล่าสุดสื่อผู้ดีตีข่าวรายงานมาว่า Liverpool นั้นอยากได้ไว้ ซึ่งพวกเขาจะเล็งคว้าตัวมาตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ มาร่วมทีมเป็นอย่างมากมาย และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอกับทางไบรตันในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 แต่งานนี้ทัพหงแดงต้องจ่ายเงินมากกว่า 50 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 1,900 ล้านบาทนะฮะ ไม่อย่างนั้นต้นสังกัดของนักเตะไม่ปล่อยตัวอย่างแน่นอน ทั้งนี้ไว้คนนี้แม้ว่าจะไม่ได้เป็นกำลังหลักของทางไบรตันแต่ฤดูกาล 2019-2020 นี้ เขาไปเล่นให้กับทางลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว และเป็นการสำคัญช่วยให้ยุงทองนั้นได้แชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพพร้อมกับได้เลื่อนชั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นั่นเองครับ แฟนบอลจำนวนมากรวมไปถึงบริอาน บรูสเตอร์ออกมาชื่นชมดาวเตะของ Liverpool รายหนึ่งหลังได้ประเดิมสนามในการยืมตัวและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยกันที่แฟนๆของทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับให้การต้อนรับแข้งดาวรุ่งของทาง Liverpool อย่างฮาวิเอเลียตอย่างอบอุ่นหลังจากพวกเขารู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นในนัดประเดิมสนามของเขาเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยแม้ว่ายอดทีมแห่งเวทีแชมเปี้ยนชิพจะเป็นฝ่ายพ่ายวัตฟอร์ดไป 3-1 แต่แฟนๆนะฮะของทางโรเวอร์นั้นก็ประทับใจในสิ่งที่พวกเขาได้เห็นจากแนวรุกไวทีนคนเก่งรายนี้โดยที่โทนี่โมเบลตัดสินใจส่งสุดยอดดาวรุ่งของหงแดงลงไป11ตัวจริงทันทีและก็ยังให้อยู่ในสนามตลอดทั้งเกมอีกด้วยแม้จะเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังสำหรับสโมสรแห่งลงคาเซอร์แต่มันก็เป็นค่ำคืนที่น่าตื่นตาตื่นใจของเอเลียส หลังเกมเอเลียสคนนี้ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยความรู้สึกกับการประเดิมสนามของเขาว่ารู้สึกภูมิใจมากขนาดไหนที่ได้รับโอกาสเช่นนี้โดยมีแฮร์รี่วิลสันเข้ามาตอบรับข้อความดังกล่าวเขาได้บอกว่ายินดีด้วยนะไอ้น้องชายส่วนบริอานบูสเตอร์นั้นก็เขียนข้อความในทำนองที่คล้ายๆกันถึงอดีตเพื่อนร่วมทีม Liverpool นะฮะโดยเขาได้บอกว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามดูเหมือนว่ามันจะเป็นค่ำคืนที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับชาว Liverpool เพราะทีมชุดใหญ่ของพวกเขาก็เอาชนะอาแจ็คได้สำเร็จส่วนเอเลียสก็ได้สร้างความประทับใจในการประเดิมสนามของเขาทางด้านวิลสันก็สามารถทำประตูให้กับคาร์ดิฟได้อย่างไรก็ตามนี่คือตัวอย่างของแฟนๆแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ได้แสดงความคิดเห็นของพวกเขาต่อการประเดิมสนามนัดแรกของเอเลียส และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังผมเป็นอย่างดีนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ